มากินส้มตำกันนะครับ มาดูนี่ ส้มตำอะไรเนี่ย มีปลาหมึกด้วยเห็นไหม ปลาหมึกมันต้องมีอยู่แล้วนะครับ อืม นี่ ตำข้าวโพด ไม่อ้วนรอบนี้จะอ้วนรอบไหน <chuckles> อืม ตำไทย
ขออนุญาตนะครับพี่
อืม อ่ะ มีเพิ่มมาอีกอย่างหนึ่งอย่างกระทันหัน อันนี้เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย อืม เจ๊เล็กส้มตำยำสามครกประจวบคีรีขันธ์ถ้าสมมติว่าใครมาอย่าลืมนะมาชวนลุงด้วย ลุงกินวันนี้ก็หมดตังค์แล้ว <chuckles> นี่ยำ อืม คุณซูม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 หน่อยซูมหน่อยว่ายำเป็นไงนี่แล้วนี่ น่ากินมากเลยนี่ไข่แดงไข่แดงไข่แดงเห็นไหม อืม มาไหม?